ปล่อยไป ปล่อยไปเถอะช่วยด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่ดี อุ๊ย ยังมีการบันทึกอยู่ แกคือคนที่ให้โจอี้เฉิน ไอเด็กเวรที่โดนสวมเขา บังอาจไม่เบา ยังกล้ามาที่นี่ ไอสารเลว แกมันแค่คนส่งอาหาร ยังกล้ามาทำอวดเก่ง เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วหรือ ยังไม่ออกไปอีก กล้าดีจริงๆ กล้ามาทำอะไรคนของฉัน ยืนเฉยอยู่ทำไมรีบจัดการเลย มานี่ ไม่มีคำสั่งของฉัน ใครก็ห้ามออกไป เฉาตง แกรู้ไหมว่าฉันคือใคร เชื่อไหมว่าฉันแค่โทรไป ก็จะทำให้แกหายไป อุ๊ย ทำให้คนตกใจตายเลย แกจะทำอะไร แกอยากเข้ามา อะ อะ แกกล้าทำให้ขาฉันพังเหรอ ฉันจะจัดการแก คุณหนูเย่ จะจัดการยังไงดี แกอยากเข้ามา แกคิดจะทำอะไร ชอบเล่นกับผู้หญิงใช่ไหม อะ อะ ผู้หญิงโกรธนี่น่ากลัวจริงๆ แล้วยังแกอีก แกอยากเข้ามา อะ เรื่องแบบนี้ทำมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม เฉาตงของเรา กับคุณชายหยวนเป็นพี่น้องร่วมสาบาน บังอาจกล้าทำต่อไป ผลที่ตามมานั้นต้องรับผิดชอบเอง คุณชายหยวน หยวนคุณ ใช่เขาคนนั้นแหละ เฉาตงกับคุณชายหยวน เป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน เขาจะไม่ปล่อยพวกคุณไปแน่ ทำไม ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วเหรอ กลัวก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณชายหยวนมาที่นี่ พวกคุณจะต้องเสียใจ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ งั้นก็ได้ โทรแจ้งเขาเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะรอเขาที่นี่ ฉันจะโทรหาคุณชายหยวนเดี๋ยวนี้ รีบหน่อย คุณชายหยวน ที่นี่มีคนมาหาเรื่อง คุณรีบมาเถอะ ไอเด็กนั่นรอฉันด้วย อุ๊ย ต่อไป ไม่มีธุระอะไรกับคุณแล้วคุณไปได้เลย ไม่ได้ เงินยังไม่มา ฉันไปไม่ได้ เงินอะไร พวกเขาเป็นหนี้กลุ่มหยุนหยาสามสิบล้าน ถ้าเงินไม่มาถึง บริษัทก็จะล้มละลาย เข้าใจแล้ว งั้นก็ได้ นั่งรอ รอด้วยกัน มา มา เสื้อผ้าสะอาดมาก ป้าช่วยฉันซักทุกวัน ทำไม อะไรนะ หรือว่าคุณมีความชอบเปิดเผยตัวเองเหรอ คุณนั่นแหละที่มีความชอบเปิดเผยตัวเอง ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร อุ๊ยคุณหนูลูก
叶小姐啊，我就说只要和你扯上关系，那准没好事。
ฉันบอกแล้ว แค่มีความเกี่ยวข้องกับคุณ นั่นต้องไม่มีเรื่องดีแน่
这麻烦事是一件接着一件，
เรื่องยุ่งนี้คือ เรื่องต่อเรื่อง
我都不知道什么时候才是个头。
ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จะจบลงที่ไหน วันนี้คุณมาถึงเร็วจัง
你今天怎么来这么快？
คุณเดา
你们还敢调情？
พวกคุณยังกล้าจีบกันอยู่เหรอ เดี๋ยวก่อน ฉันจะดูว่าพวกคุณจะหัวเราะออกมาได้ยังไง ไอ้เด็กเวร ไอ้เด็กเปรต คุณทำให้คุณหนูเย่เปลือยหมดแล้ว เอามาส่งให้ฉัน และคุณต้องคุกเข่าลง โขกหัวหนึ่งร้อยครั้ง ฉันจะพิจารณาให้อภัยคุณ ไอ้โง่ รอฉันอยู่ อุ๊ย ไอ้เด็ก ตอนนี้คุณขอชีวิตสายไปแล้ว คุณชายหยวน คุณมาถึงแล้ว รีบเรียกคนของคุณมา ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วให้ฉันมีชีวิตอยู่ วันนี้ ฉันจะทำให้พวกเขาอยู่ไม่เป็นสุข เคยพบกับคุณหลู่ คุณชายหยวน ท่านรู้จักเขา คุณหลู่ ขอโทษนะ ฉันไม่รู้ ท่านอยู่ที่นี่ คุณกับเขาเป็น พี่น้องร่วมสาบาน ไม่มีเรื่องนั้น ฉันกับเขา รู้จักกันผ่านพระเจ้า ต่อมา เขาก็ออกเงินบ้างเป็นครั้งคราว ขอให้ฉันช่วยเขาจัดการ เรื่องบางอย่าง คุณหลี่ นี่มันเกี่ยวกับการเล่นส่งอาหาร เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่มีอะไรใหญ่โต แค่ เขา เล่นส่งอาหาร สนใจคุณหนูเย่ ดังนั้น ต้องการจะบังคับ เฉาหงหนิง แกเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วหรือ คุณหลี่ แล้วคุณมีแผนจะจัดการอย่างไร คุณจัดการตามที่เห็นสมควร เข้าใจ คุณหลี่ ขอเธอช่วยปล่อยฉันไปเถอะ คุณขุน ขอให้คุณช่วยฉันขอร้องคุณหลี่ ให้เขาปล่อยฉันไปเถอะ คุณหลี่ เฉาหงหนิงมีความผิดจริง แต่ความผิดไม่ถึงตาย คุณยังควร ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าฉันต้องการให้เขาตาย คุณหลี่ การเป็นคนต้องมีทางให้เขา อาจารย์ คุณขุน ถ้าเฉาหงหนิงตาย ที่ฝั่งพระพุทธเจ้าจะอธิบายไม่ดี คุณกำลังสอนฉันทำงานอยู่หรือ ไม่กล้า ฉันยินดีที่จะชดใช้ ถ้าคุณหลี่ยินดีปล่อยฉัน ฉันจะหนี้สินสามสิบล้านกับกลุ่มหยุนยา โอนให้ นอกจากนี้ เพิ่มอีกสิบล้าน เป็นค่าชดเชย คุณส่งคนขอทานมาเหรอ หยวนคุณ มอบให้คุณแล้ว อีกสิบห้านาที ถ้าไม่มีหนึ่งร้อยล้าน โอนเข้าบัญชีของกลุ่มหยุนยา ฉันก็จะส่งเขาไป วันนี้ขอบคุณคุณ กินข้าวหรือยัง หรือไม่ก็ให้ฉันเลี้ยงคุณไปกิน อุ๊ยอย่า ฉันตามคุณอยู่นะ มีปัญหามากมาย โอเคฉันไปแล้ว อุ๊ยใช่แล้ว เย่เจิ้นหางเคยมาหาคุณไหม เย่เจิ้นหาง เขาคือใคร คุณอย่ามาทำเป็นไม่รู้ ฉันไม่เชื่อว่าคุณไม่รู้ ชื่อพ่อของฉัน พ่อคุณ คุณพูดอะไรอยู่ ใช่ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ แต่ฉันต้องเตือนคุณ คนนี้พูดไม่จริงเลยสักคำ บางคำฟังได้แต่ไม่ต้องเชื่อจริงจัง เงินของกลุ่มหงหนิงเข้าบัญชีแล้ว หมายเลขบัญชีของคุณคืออะไร ฉันจะโอนส่วนที่เกิน เจ็ดสิบล้านให้คุณ นั่นคือเงินของคุณ งั้นไม่เป็นไรฉันไปแล้ว ฉันต้องรับงานหาเงินด้วย งั้นอันนี้ให้คุณ อุ้ยคุณเก็บไว้ใส่เถอะ อุ้ย ขอบคุณนะ เขาเป็นใครกันแน่